พอไปตัดมุมเล็บแล้วก็จะบอกว่าที่ตัดเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นเล็บขบ
กลัวมากเลยพี่
อ๋อ นั่นแหละมันก็จะเป็นเลยเพราะว่าหนูไปตัดเข้าข้างมุมหนูตัดคือเนี่ยโค้งแค่นี้เอง โค้งแค่นี้ถ้าหนูตัดเข้าไปในมุมเนี่ยมันลึกมากมันเล็บมันจะออกมาไม่ได้ อันนี้เราเจ็บไหม
ฝั่งนั้นไม่ค่อยเจ็บครับพี่ นะครับมีนิดหน่อยนะครับ
เพราะหนูตัดเข้าไปในมุมมาก มันจะมีพี่ต้องดูรูว่ามันมี
ครับ
หายแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อพี่เอื้อมเป็นร้านเสริมสวยค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะ ค่ะค่ะพี่เอื้อมอยู่ใต้ตึกซ้ายมือ ค่ะค่ะ
เสียงพี่เอื้อมเหมือนในคลิปมา
อ้าวขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับพี่สุดยอดเลย
จ้ะ แต่ต้องเลิกตัดแบบนี้นะ ดูแลแทนดูแลก็คือ ดูแลข้างเล็บ อันนี้ก็ไม่มี หนูมาจากไหนอ่ะ
อยู่ลาดปลาเค้านี่ครับ
หนึ่ง สองโหลูกแข็งอ่ะ อึ๊บ อ่ะ แฟนไม่กล้าดูเลยแฟนเขากลัวอ่ะ
เอาแล้วครับพี่
ออกแล้ว เจ็บไหม
<laughs> ว่าผมตัดบ่อยมากเลยครับพี่เลยไม่ค่อยแบบว่า เช็ดเท่าไหร่
อืม
แต่มันใหญ่แล้วทุกครั้งที่เห็นก็ตกใจทุกครั้งอะ
โล่งไหม
อืมน่าจะเป็นเจ็บแผลนะครับพี่
ค่ะ